สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทิพย์จะพามาทำทูโทนชาไทย หรือว่าชาไทยทูโทนขนาดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ สูตรที่ทิพย์ใช้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นชาอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น ชาเขียว ชาอัญชัน ชากุหลาบ ที่ทำเป็นทูโทนนะคะ แค่เปลี่ยนผงชาก็ได้หลายเมนูเลยค่ะ วันนี้ทิพย์จะทำชาไทยเป็นตัวอย่างนะคะ โดยชาที่ทิพย์ใช้จะเป็นชาตรามือนะคะ ชาไทยจะเป็นซองสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เมื่อซื้อมาแล้วทิพย์ก็จะใส่โหลสุญญากาศแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกแก่การใช้งานครั้งต่อไป ต่อไปนะคะ ทิพย์จะใช้ช้อนตักผงชาขนาด 3 กรัมนะคะ ประมาณนี้ ตักชาไปที่ 3 ช้อนค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ชาเขียวทำเป็นเมนูทูโทน หรือว่าชาอัญชันทูโทน ชากุหลาบทูโทน เพื่อนๆสามารถใช้สูตรเดียวกันนี้ได้เลย โดยตักไปที่ 3 ช้อนตวงนะคะ หลังจากนั้นเปิดเครื่องสกัดชาค่ะ เครื่องนี้สามารถชงได้ทั้งชากาแฟนะคะ เป็นเครื่องยี่ห้อดัชเชสค่ะ ตัวนี้ราคา 3,000 กว่าบาท แต่ทิพย์รู้สึกว่ามันสกัดชาได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อตามนะคะ ใช้เครื่องชงที่บ้านที่มีอยู่ได้เลย รอสักครู่ไฟเขียวก็ขึ้นแล้ว เราสามารถใส่ก้านชงได้เลยค่ะ เราจะบิดให้ตรงล็อกนะคะ อันนี้ยังไม่ตรงล็อกนะคะ ถ้าเราบิดไม่ตรงล็อกมันจะทำให้น้ำพุ่งกระจาย ส่วนอันนี้ถือว่าบิดตรงล็อกได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นใช้แก้วตวงพลาสติกรองน้ำค่ะ เสร็จแล้วเปิดเครื่อง น้ำชาก็จะค่อยๆไหลออกมา เราจะสกัดชาอยู่ที่ 50 ml นะคะ เมื่อได้ปริมาณที่เราต้องการแล้ว เราก็จะทำการปิดเครื่องค่ะ นี่สีชาของเรา สีสวยเข้มข้นมากเลย ต่อไปเราจะไปทำส่วนของนมสดนะคะ เราจะใส่นมข้นจืดไปที่ 30 ml หลังจากนั้นนมข้นหวาน 20 ml สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน รสชาติจะหวานพอดี และมีความหอมนมด้วยค่ะ สามารถขายในราคา 25 บาท เป็นสูตรที่ประหยัดนมข้นจืดนมข้นหวาน แต่รสชาติอร่อยมากเลย ต่อไปเราจะใส่น้ำเชื่อมนะคะ ใส่ที่ปริมาณ 20 ml ค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย เรามาดูในส่วนชาไทยของเรานะคะ เราจะเพิ่มน้ำเชื่อมลงไปที่ 10 ml นะคะ เพื่อไม่ให้ชาไทยของเรามีรสชาติขมฝาดเกินไปนะคะ สามารถกินชาไทยแบบเพียวๆได้เลย หลังจากนั้นเราจะทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน ในส่วนของนมสด ทิพย์จะใช้นมสดยี่ห้อ M-Milk นะคะ เพราะมีความเข้มข้นและมันที่สุดนะคะ ทำให้สามารถแยกชั้นได้ดีเลย ทิพย์จะเทนมสดไปที่ 150 ml นะคะ หลังจากนั้นทิพย์ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเทนมสดลงใส่แก้ว หลังจากนั้นก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วค่ะ วิธีนี้จะทำให้ช่วยแยกชั้นได้สวยงามนะคะ
ไม่รู้
ตักมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำการค่อยๆเทชาไทยลงไปด้านบนนะคะ โดยเทอย่างเบามือที่สุด เราจะค่อยๆเทชาไทย โดยวนให้มันสม่ำเสมอนะคะ วนๆรอบแก้วอย่างนี้เลยค่ะ ให้เบามือที่สุด เพื่อความสวยงามนะคะ สำหรับการคำนวณต้นทุน ทิปจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ปิดฝาใส่หลอด เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมนูทูโทนชาไทยของเรา เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กับชาตัวอื่นๆได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ